สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ 27 พฤษภาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 20:39 นาทีครับ อยู่กับป้อมประนอมไลฟ์นะครับ เรามาพูดคุยกันนะครับนะ ก็ได้ ข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ จ่าสิบตำรวจ นะครับรีด <coughs> จาก 20,000 นะครับ ต่อรองลงมา เหลือ 7,000 บาทนะครับวันนี้ตำรวจก็รวบตัวนะครับ รวบตัวได้แล้ว เป็นยังไงครับ ผมไม่ได้บอกว่าเขา หิว จะหาหิวมาจากไหนครับนะช่วงนี้มันฮิตมากนะครับนะ บางเคสกรณีก็โดนนะครับ2 ปี 6 เดือน นี่ครับ ทำกันมานานหรือยังต้องถามหน่อยนะครับส่ง คือ จะถามว่าส่งนายไหมอันนี้เรา ผมว่าคงไม่ได้ส่งหรอกนะนายเขาไม่เอาหรอกเรื่องแบบนี้เนาะ <laughs> เขาคงไม่เอาเนาะ เขาคงไม่เอานะ คือโดนหลายข้อหาครับนะ งานนี้ นะครับ ตำรวจ ตามดีเขาไม่เอาด้วยนะครับนี่ไง บางคนบอกว่าตำรวจ ไม่ดีมี ไม่ใช่ครับ นี่ไง ยังมีให้ทุกคนเห็นนะครับทุกคนนะ ตำรวจจับตำรวจ นี่เขารวบตัว แถวหน้าโรงพักเลยนะครับ เป็นยังไงครับ <coughs> ไม่ได้สะใจครับไม่ได้สมน้ำหน้าครับมันคือเวรกรรมเนาะมันคือเวรกรรม ก็รายต่อไปก็ ขอให้โชคดีแล้วกันพวกมึงอะนะพวกแก๊งหางปลาทู ไอ้แก๊งหางปลาทูทั้งหลายอะที่เข้ามาดูผมอะนะ ก็ขอให้พวกมึงโชคดี ไม่ต้องมาบอกว่าตัวเองเป็นคนดีอาชีพสุจริตหรอกครับอาชีพแบบมันสุจริตนะครับอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่ดีนะครับพวกผมสนับสนุน เพราะเป็นอาชีพที่ดีนะครับ ไม่งั้นนักรบด่านเถื่อนไม่เกิดขึ้นมาครับเพราะนักรบด่านเถื่อนเนี่ยเกิดขึ้นมาสนับสนุนตำรวจที่ดี แต่ถ้ามึงไม่ดีมึงด่านั่นแหละกูไม่ได้เป็นสนับสนุนโอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับ นี่แหละครับ เราตบมือให้ตำรวจหน่อยครับนะ ตบมือให้ตำรวจหน่อยคือเร็วมากนะครับนะจับกุมเร็วมากน่าจะคัดค้านการประกันตัวนะครับ ก็มีอีกนะครับ ช่องหนึ่งแล้วกันนะครับก็ขอเครดิตดาว แปดแสกนะครับนะออกมาโพสต์นะครับ ออกมาโพสต์34 นาทีมีน่าอายนะครับจสต.อุ้มหนุ่ม อุ้มหนุ่มฉี่ข้างทาง 20,000 ต่อรองได้ 7,000 โดน 5 ข้อหาหนัก ตำรวจค้านประกันตัวส่งห้องขัง และให้ออกจากราชการไว้ก่อนแอดสภ.เชียงใหม่ สภ.เมืองเชียงใหม่ มีการ เฮ้นะครับชาร์ปเฮ้อดอยากอะไรขนาดนั้นนะครับนะ อดอยากอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะแน่ผมจะมาขยี้ให้ทุกคนนะครับนะวันนี้เราจะมาขยี้กัน นะขยี้แก๊ง หางปลาทู <laughs> แก๊งหางปลาทูนะผมพูดแค่นี้ก็รู้นะแก๊งหางปลาทูนะ หัวหน้าแก๊งอันนี้ผมไม่รู้นะมันเป็นหัวหน้าหรือเป็นอะไรนะครับ พวกนี้นะครับพฤติกรรมเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ผมนี่ มี FC นะครับ ร้องเรียนมา FC นักรบด่านเถื่อนร้องเรียนมาเหมือนกันนะครับนะ มีพฤติกรรมที่ แหวกแนว นะครับ ผมบอกนะครับ มันต่างกัน สายปอมันก็ทำงานอีกแบบหนึ่งแล้วก็สายปอเสือกอยากจะ เป่าเมาก็มี อยากจะ ตรวจนะครับปัสสาวะ อันนี้ใช้ภาษาสุภาพหน่อยเดี๋ยวช่องปิว นะครับ <laughs> พอเราพูดแบบอันนี้มัน วันนี้ก็ พอดีใส่ไฟมาใหม่เนาะเห็นชัดเนาะ จนแสบตา <laughs> ใส่ไฟมาใหม่นะครับไฟผมขาดมันขาด พอดีผมก็เลยแบบมีโปรโมชั่นเสริมนะครับนะ พี่ๆเขาทำให้ เขาก็เป็น FC นักรบด่านเถื่อนเหมือนกันนะครับอยู่ที่คลองถมผมไม่ได้ใส่ไฟหน้าผมมันเริ่มแบบ มันหลายปีแล้วครับมันเปลี่ยนประมาณ2 ปี2 ปีผมจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งอันนี้มัน2 จะ 3 ปีนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนหลอด โดนไป1,000 กว่านะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกนะไม่แพงก็บอกว่าแพง นะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเนาะเข้ามาก็ ช่วยกันนะครับนะ เป็นกำลังใจให้ป้อมประนอมนะครับไม่ต้องส่งดาวนะครับให้ป้อมประนอมนะครับไม่ต้องส่งแค่กำลังใจมา กดแชร์นะครับจะกดไลค์อันนั้นเป็นเรื่องของ ท่านผู้ชมทางบ้าน <laughs> เดี๋ยวเหียบหมามันชอบบอกว่ามึงนี่ต้องการยอดแชร์ยอดไลค์ใช่ไหมที่ทำแบบนี้ ผมตอบประจำนะต้องการ เงินอยากได้ไหมไอ้ดาวอ่ะอยากได้ นะครับอยากได้แต่ผมบอกไม่ต้องนะครับนะไว้เติมเงินดีกว่านะครับไม่ต้องนะครับนะ เพราะผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสังคมนะครับแล้วก็สะท้อน เรื่องราวที่ อยู่ในสังคมไทยบนท้องถนนนะครับนักรบด่านเถื่อนผมนะครับจะมาประชาสัมพันธ์ถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับงานจราจรเกี่ยวกับ การมีเพิ่มบทลงโทษอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะมา นำเสนอให้ทุกคนนะครับได้รับรู้ข่าวสารต่างๆเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นภัยหรอกนะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้นะครับนะ เหมือนหมวกกันน็อกครับนะ หมวกกันน็อกก็ ทุกคนนับต่อจากนี้ไปนะครับ ใส่ให้มันชินนะครับบอกลูกบอกหลานนะครับไป ในเมืองอะนะ ต่างบ้านนอกผมเนี่ยไปในเมือง ใส่หมวกสวมหมวกกันน็อกเพราะว่าค่าปรับมันแพงครับ สวมหมวกกันน็อกนะครับนะแชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับโทษหนักโทษน่ะมันปรับหนักนะครับ โทษมันปรับหนัก ตอนนี้เขาก็ปรับหนักนะครับ ปรับเขาก็ปรับหนักอยู่แล้วอยากให้ทุกคนนะครับ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับอย่าไปฝ่าฝืนกฎหมายนะครับอย่าไปด่าตำรวจนะครับเพราะถ้าคุณผิดคุณ ก็ต้องรับสภาพตัวเองนะ พอผมพูดแบบนี้ก็หาว่าผมเข้าข้างตำรวจอีก <laughs> ไม่ได้ใจแบบว่า FC บางกลุ่มก็ นะ เป็นแบบนั้นนะครับ มีเรื่องเล่านี่แหละครับคือหนุ่ม การรีดไถเนี่ยของแก๊งหางปลาทูเนี่ยนะ ส่วนมากมันแก๊งหางปลาทูนี่แหละครับเราไม่อยากจะไปพูดแบบ ยศจริงๆมันไม่เกี่ยวกับยศนะครับนะอันนี้ผมมาเปรียบให้ทุกคน ได้เห็นนะครับเป็นส่วนมากเพราะว่า ระดับนะครับ นายตำรวจบางกลุ่มเนี่ยที่มันมียศมีตำแหน่งที่สูงเนี่ยมันก็กินแบบกินคำโตนะ แต่คนที่ทำงานในการรีดไถนี่จะเป็นแก๊งหางปลาทูนะครับนะ ยศตำรวจก็ชั้นประทวนนะครับนะที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้ ไอ้พวกที่มีดาวอยู่บนบ่านะครับบางกลุ่มบางพวกนะครับนะทุกคนก็ระมัดระวังตัวนะครับนะพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ครับนะ มันฮอตฮิตนะครับมันฮอตฮิต โดนคดีกันไปพวกผมว่า นะ มันมีเยอะนะครับพวกนี้ ประชาชนตอนนี้ก็ไม่รู้จะ ไประวังโจรหรือเรา <laughs> ต้องมาระวังไอ้พวกนี้นะครับนะไอ้พวกแก๊งหางปลาทูเนี่ยนะ ต้องมาระวัง มันคือผมก็ไม่รู้จะแยกออกนะ แต่แยกออกครับมันวันหนึ่งมันพลาดมาเดี๋ยวเขาจับกันเองนะครับมันก็เป็นผลงานของเขาอีกนะครับแต่ถามว่ามันไม่อยากจับหรอกผมพูดตรงๆนะ ด้วย หน้าที่ ข่าวมันฉาว แล้วก็สื่อ ถ้าวันไหนสื่อเล่นด้วยนะครับนะ ไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่ ตัวใครตัวมันครับ บ้านผมก็เอิ้นมาอย่างเหรอทางไผทางมัน <laughs> <laughs> ทางไผทางมัน ทางไผทางมัน พวกเขาบ่ได้อยู่แบบร่วมกันเด้ออะไรอย่างป่านนี้ <laughs> นะครับไม่ได้มาสมน้ำหน้าหรอกครับนะ สมเพชนะครับนะ มันไม่ได้อดอยากปากแห้งนะครับนะบางคนก็คิดว่า มันอย่าไปพูดสวยหรูนะครับนะ มันมีเท่าไหร่มันก็ไม่พอพวกนี้ มันมีเท่าไหร่มันไม่พอ พอมันมีเงินมาจากการรีดไถเนี่ยมันก็มาดูถูกดูแคลนอย่างกับผมเนี่ยเอาง่ายๆเลย นะไอ้แก๊งหางปลาทูเนี่ยทั้งหลายเนี่ยพอมันรีดเงินมาเยอะๆแล้วมันอยู่ไม่เป็นสุขมันก็มาหา คอมเมนต์มึงเงินเดือนเท่าไหร่วะ มึงขับรถเนี่ยมึงเงินเดือนเท่าไหร่นู่นมันว่า นะครับนี่ขนาด ระดับแก๊งหางปลาทู นะครับมันยังดูถูกนะครับ มันดูถูกมาก มันดูถูกจริงๆก็มันถูกจริงๆ <laughs> มันดูถูกมึงดูถูกได้ยังไงวะ มึงยังไม่ถามกูเลยว่างวดรถกูเนี่ยเดือนหนึ่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็เงินเดือนมึงเนี่ยเท่าไหร่ มึงต้องถามอย่างนี้ดีกว่านะครับเงินเดือนที่มึงได้เนี่ยมึงได้เท่าไหร่แล้วมึงถามงวดรถกูเนี่ย มึงต้องถามนะครับนะมึงอยากจะรู้อะนะ ไม่ต้องมาแบบบูลลี่กูว่ากูขับรถแบบรับจ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมขับรถรับจ้างผมก็ไม่ได้ไปรีดไถชาวบ้านครับนะ มันเป็นความภาคภูมิใจที่ผม ได้ไปนำเสนออยู่ข้างทางนะไม่ได้ไปรีดไถพี่น้องประชาชนผมว่ายังดีกว่ามึงอะนะแก๊งหางปลาทูทั้งหลายอะที่เข้ามาป่วนนะ เอ้ยผมก็ไม่ได้แบบว่านี้นะไม่ได้ซีเรียสอะไรมันพูดให้มันฟังเฉยๆนะแก๊งหางปลาทูเนี่ยมันก็เข้ามามันอดใจไม่ได้มันก็แบบผมไปถ่ายรูปอยู่ตรงไหนมันก็ บนสะพานบ้างทำไมไม่กระโดดลงไปรู้ไหมทำไง ตีนถีบลงถังขยะ นี่เป็นการแก้ไขปัญหาที่แบบ ง่ายนิดเดียวนะครับนะใครอยากดูนานๆก็ เอาง่ายๆเลยมึงคอมเมนต์มายังไงคือผมเนี่ยพิจารณาหมดทุกคอมเมนต์ ถ้าเห็นนะ ลงถังหมดทุกตัว อันไหนที่รับได้อันไหนที่มันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่โอเคอ่ะผมก็ยอมรับได้นะ วิพากษ์วิจารณ์แบบที่มันโอเค ผมก็ไม่ได้ว่า เราผมก็ปล่อยไปนะแต่ผมก็จะไปอธิบายให้ทุกคนฟังที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับคลิปสั้นคลิปยาว ภาพนิ่งนะครับผมจะไปตอบ บางคนโง่ ผมก็ไปแบบไปตอบให้ฟัง ทั้งตอบทั้งคอมเมนต์ทั้งตอบทั้งเนี่ยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ แก๊งหางปลาทูเขาทำงานกันยังไงบ้างนะครับ เขารีดไถวิธีการรีดไถเขารีดไถยังไงบ้างมันมีวิธีการนะครับ แก๊งนี้นะครับนะ ทุกวันนี้มันฮิต เวลาพวกแก๊งนี้เรามัดระวังนะครับมันจะตั้งเนี่ย ติดกับปั๊ม คุณสังเกตดูนะ ตรงไหนที่มีตู้ ATM แก๊งหางปลาทูเนี่ย กลุ่มแก๊งหางปลาทูทุกคนจะได้เห็นนะครับ จะได้รับฟังณตอนนี้ให้ทุกคนสังเกตไปพร้อมๆกันกับผมว่าเฮ้ยมันจริงไหม เขาจะตั้งนะครับ จุดที่เขาจะคิดว่ามันจะรีดไถได้นะครับ จุดนั้นต้องเป็นตู้มีตู้ ATM ที่สามารถกดเงินสดออกมาได้ นี่คือวิธีการของแก๊งหางปลาทู เพราะอะไรครับ ตรวจปัสสาวะเขา เป่าเขา เอาคนนี้ถ้ามาด้วยกัน3 คน ไปกดตังค์มา บางทีผมไปไลฟ์สด ผมไปถ่ายคลิป คนที่โดนรีดยังมาถามผมเลยว่า ตู้ ATM อยู่ไหนครับ นู่นตรงไปตรงนู้นเลย <laughs> ผมบอกตรงนู้นครับกำเงินออกมาเต็มมือเลย เดินเข้าไปตรงนู้นนะคุณไปกดตังค์แล้วคุณไปทำอะไรครับ อยู่ตรงนั้นนะ นี่ไงเขาไม่ได้หิวนะครับ ถามว่ามันเป็นวัฒนธรรมไหมต้องถามอย่างนั้นนะครับว่ามันเป็นวัฒนธรรมไหม หรือมันอาชญากรเนี่ย ทุกคนเนี่ยหลับหูหลับตา ตั้งด่านเมา มึงปล่อยคนเมาไป รีดไปรีดมันไปแล้วมึงปล่อยคนเมาไปไปชนคนตุยมา เห็นไหมครับ ใครได้ประโยชน์ แทนที่จะตั้งด่าน ประชาชนเนี่ย จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ไม่ใช่ครับมึงเป่าแล้วมึงไปชนคนตุยมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ เห็นไหมแล้วไปโทษใคร มันรอดมาได้ยังไง มันขับรถมันเมามันรอดมาได้ยังไง มันไปชนชาวบ้านเขา นี่ไง แก๊งหางปลาทูเนี่ยมันพัฒนานะครับมันไม่ได้หิวโหย บางท้องที่มันส่งนาย เห็นไหม คุณเราไปสังเกตดูนะ ตรงไหนที่มีตู้ ATM มันจะไปตั้งอยู่ตรงนั้น นะลองสังเกตดู ไม่เป็นปั๊มก็เป็นอะไรมันจะไม่ไปตั้งตรงที่มันอันนี้นะ บางที่ มีอุปกรณ์ของเขามาเองแต่เขาก็ต้องไปตั้งอยู่ตรงบริเวณตรงที่มันสามารถที่จะเดินไปได้ ไปกดตังมา ไม่เป็นไม่ทุกวันนี้นะครับมันพัฒนาที่จะไม่โอน แก๊งหางปลาทูเนี่ยมันพัฒนาแล้วเพราะว่าการโอนเงินเนี่ยมันเหมือนการมัดตัวเองนะครับบัญชีม้าก็ลำบากทุกวันนี้เขาก็ไม่กล้า ลูกเมียก็ไม่กล้าเอาบัญชีตัวเองเอาเงินเทาๆเนี่ย ที่ได้รับจากการรีดไถมาเนี่ย ทุกวันนี้นะครับผู้บังคับบัญชาถ้าอยากจะรู้นะ แต่ผมเชื่อว่าท่านรู้ ท่านรู้ อย่าเขาไม่ได้โง่นะครับนะ เขาไม่ได้โง่ ผมเชื่อเลยเขาไม่ได้โง่ นี่ขนาดผมนะ แค่เป็นคนขับรถ ผมไปประสบพบเจอ ผมไปประสบพบเจอ ผมเห็นเรื่องราวอะไรต่างๆ แต่รู้ไหมทำไมผมไม่เอามานำเสนออีก ผีเห็นผี เขาไม่ได้โดนรีดจากการที่เขาโดนกระทำว่าเขาไม่ได้เมานะ เขาเมาจริงๆ แล้วถามว่าเราไปนำเสนอแล้วเราไปสอบถามเนี่ย เขาไม่อยากติดคุกอ่ะ จากที่ค่าปรับมันแพง แล้วก็มีโทษทางอาญา ถามว่ามันมีการต่อรองนี่แหละครับ ยิ่งโทษหนัก แก๊งหางปลาทูนี่ยิ่งเหิมเกริมนะครับ มารีดไถพี่น้องประชาชน ยิ่งโทษหนักมันก็เป็นช่องว่างให้พวกเนี้ยทำมาหาแดกนะครับนะ เห็นผมลงไป ไม่มีใครนะครับ ลงมากดตังค์ <laughs> ยืนกันเป็นบื้อเลยบางทีอะนะ ยืนกันแบบกูไม่ทำอะไรแล้วนะครับ ไม่มีใครมากดตังค์แต่พอเราซุ่มดูอยู่นะครับ โอ้โหนะครับนะ โดนกันเยอะ ไม่รู้โดนอะไรอะนะ ทำไมมึงต้องไปใช้ตังค์ณเวลานั้นอะนะมึงรถมึงจอดไว้อยู่ตรงด่านแล้วมึงอยากจะใช้ตังค์มึงเอาไปใช้อะไรตรงนั้น ในเมื่อปั๊มมันอยู่ตรงนี้ ปั๊มที่กดเงินมันเป็นสถานที่ใช้ตังค์ใช่ไหม เออ นะ แต่มันเอาไปใช้ทำไมอะนะอยู่ตรงเป่า นี่ครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ทุกคนฟังขยี้กันใหม่นะครับ มันเป็นแบบนี้ โอเค ทุกคน